ปาฏิหาริย์แห่งการสำนึกรู้คุณ โปรแกรมจิตเนรมิตชีวิตให้ผาสุก ขอบคุณทุกสรรพสิ่งจากใจ ทำให้เรารู้สึกถึงพลังแห่งคุณงามความดี เราจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสมบูรณ์ ตามที่เราปรารถนา ควรจะพูดในตอนเช้าทันทีที่ตื่นนอน หรือพูดก่อนนอนเพื่อสร้างพลังงานที่ดี ฟังและพูดคำขอบคุณอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 90 วัน ชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นพลังแห่งความรัก ขอบคุณที่ฉันรักและศรัทธาในความรู้ความสามารถของตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่เก่งขึ้นทุกวัน ขอบคุณตัวฉันเองที่พูดเก่งและพูดดี ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณการเติบโตก้าวหน้าของฉัน ขอบคุณอิสรภาพทุกด้านที่ฉันได้รับ ขอบคุณความสุขทุกช่วงเวลา ฉันภูมิใจในตัวเอง ขอบคุณตัวฉันที่รักและศรัทธาตัวเอง ขอบคุณหัวใจอันกล้าแกร่งของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนที่กล้าหาญ ขอบคุณที่ลงมือทำทันที ทุกที่ทุกเวลา ขอบคุณที่ฉันเป็นคนมุ่งมั่น โฟกัสในสิ่งที่ปรารถนาอย่างจริงจังและชัดเจน ขอบคุณพลังแห่งการโฟกัสของฉัน ขอบคุณในความสามารถของฉัน ขอบคุณในความเก่งของฉัน ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นคนสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ตัวเองรับเงินที่เป็นการตอบแทนคุณค่าที่ฉันส่งมอบให้กับผู้คน พร้อมรับเงินจำนวนมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ฉันอนุญาตให้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในบัญชีของฉันทุกวัน ฉันอนุญาตให้ความมั่งคั่งเหลือเฟือเข้ามาในชีวิตของฉันทุกวัน ฉันเชื่อว่าฉันเป็นมหาเศรษฐี ฉันเชื่อว่าความมั่งคั่งร่ำรวยมหาศาลมีอยู่ทุกอนูเซลล์ของฉัน ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีความสามารถ มีศักยภาพในการสร้างสรรค์ผลงานและพัฒนาผลงานที่ดีไว้กับโลกใบนี้ ส่งต่อให้ผู้คนได้รับประโยชน์อย่างต่อเนื่อง ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ ปลื้มใจ อิ่มเอมใจ ปิติยินดีที่ฉันได้สร้างคุณค่าไว้กับโลกใบนี้ ขอบคุณตัวเองที่ลงมือทำทันที ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนดี ขอบคุณความโชคดีของฉัน ขอบคุณในอิสรภาพทุกด้านของฉันที่ฉันได้รับ ขอบคุณในอิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางเวลา อิสรภาพในการทำงาน ขอบคุณความสัมพันธ์ที่ดี ขอบคุณชีวิตที่ผาสุกของฉัน ขอบคุณตัวเองที่เป็นพลังแห่งความรัก ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ให้ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งร่างกายและจิตใจ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ดูแลชีวิตของฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณพ่อแม่ของฉันอย่างที่สุด ที่ทำให้ฉันเห็นคุณค่าในความรักอย่างลึกซึ้งแบบไม่มีเงื่อนไข ขอบคุณความรักของพ่อและแม่ ขอบคุณลมหายใจอันมีค่าที่สุดของฉัน ขอบคุณร่างกายที่แสนวิเศษนี้ของฉัน ขอบคุณหัวใจของฉันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก ขอบคุณความรักจากทุกคนรอบกาย ขอบคุณที่วันนี้ฉันตื่นมาได้รับแต่สิ่งที่ดีๆเสมอ ขอบคุณบ้านที่อบอวลไปด้วยพลังแห่งความสุขของฉัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตของฉันให้เติบโต ขอบคุณอาหารทั้งจากพืชและสัตว์ที่หล่อเลี้ยงชีวิต ทำให้ฉันได้รับอาหารที่ดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับความโชคดีในทุกด้านของชีวิต ขอบคุณรอยยิ้มแห่งความสุขของฉัน ขอบคุณตัวฉันที่มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับฟังแต่ข่าวดีตลอดทั้งวัน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้รับและฉันได้ใช้จ่ายอย่างอิสระไร้ข้อจำกัด อุดมสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและอนาคตตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินทุกสกุลเงินทั่วโลกที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ให้ฉันได้เก็บ ได้ใช้ และได้ลงทุนในกองทุนอิสรภาพของฉัน ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ขอบคุณความรู้จากทุกการสัมมนา ขอบคุณพอดแคสต์ที่ฉันได้ฟัง ได้เพิ่มองค์ความรู้ให้กับตัวเองตลอดเวลา ขอบคุณทุกท่านที่แบ่งปัน ขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ฉันได้รับ ขอบคุณข้าวของเครื่องใช้ของฉันทุกชิ้น ที่ทำให้ฉันได้รับความสะดวกสบายในทุกๆด้าน ขอบคุณโทรศัพท์มือถือของฉัน ที่ทำให้ฉันได้สื่อสารได้อย่างสะดวกสบาย เพื่อเผยแพร่สิ่งที่ดีๆให้กับ ขอบคุณมือถือ คอมพิวเตอร์ และสัญญาณอินเทอร์เน็ตของฉันที่ทำให้ฉันทำธุรกิจการงานอย่างราบรื่น สำเร็จอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณพลังแห่งจักรวาลที่คอยสนับสนุนฉันตลอดมา ขอบคุณพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา และพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ที่สนับสนุนและเคียงข้างฉันตลอดมา ขอบคุณครุในตัวฉันที่ทำให้ฉันได้ตื่นรู้ ขอบคุณครูอาจารย์ทางจิตวิญญาณที่นำทางชีวิตของฉัน ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง เข้าใจและเรียนรู้การใช้ชีวิต ที่มีความสงบสุขจากภายใน ขอบคุณครูอาจารย์ที่พร่ำสอนให้ชีวิตของฉันได้เติบโตบนเส้นทางของความถูกต้องเสมอ ขอบคุณคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ที่ทำให้ฉันทำงานอันล้ำค่า และเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณงานทุกงานที่ฉันลงมือทำด้วยความรัก ขอบคุณเพื่อนๆ อันเป็นที่รักของฉันที่สนับสนุนและให้กำลังใจฉันเสมอ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่าน หัวหน้าทุกท่านที่มีจิตใจดี งดงาม มีเมตตาต่อลูกน้องทุกคน ขอบคุณทีมงานที่น่ารักของฉัน ขอบคุณที่ฉันมองโลกในแง่ดีเสมอ ขอบคุณที่ฉันเป็นคนคิดบวก ขอบคุณที่ฉันเป็นบุคคลที่พิเศษที่สุด ขอบคุณที่ทุกๆวันเป็นวันแห่งปาฏิหาริย์ของชีวิต ขอบคุณที่ฉันได้เดินทางท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆที่ฉันอยากไป ขอบคุณสถานที่สวยงาม ขอบคุณผู้คนที่มีน้ำใจไมตรี ขอบคุณการท่องเที่ยวของฉัน ขอบคุณบรรยากาศที่ฉันได้สัมผัส ขอบคุณความรู้และประสบการณ์ที่ฉันได้รับจากการเดินทาง ขอบคุณรถยนต์ของฉันที่มีสมรรถนะดีเยี่ยม พาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป และปลอดภัยทุกการเดินทาง ขอบคุณเงินมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน ตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันศรัทธาในตัวเอง ขอบคุณความรู้สึกดีๆในชีวิตของฉัน ขอบคุณงานทุกงานที่ฉันได้ทำ ขอบคุณลูกค้าทุกรายที่มาใช้บริการของฉัน ขอบคุณที่ลูกค้าชื่นชอบในผลิตภัณฑ์ของฉัน ขอบคุณเงินที่เข้ามาง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ ขอบคุณเงินทุกสกุลที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของฉัน ขอบคุณเครื่องสำอางของฉันที่ทำให้ฉันสวยในทุกเช้า ขอบคุณนาฬิกาของฉันที่ทำให้ฉันตรงต่อเวลาเสมอ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณสมองของฉันที่คิดแต่สิ่งที่ดีๆ ไอเดียดีๆให้ฉันเสมอ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียบพร้อมอยู่รอบตัวฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันได้พบแต่สิ่งที่ดีๆ อยู่ในกายฉัน อยู่ในจิตใจของฉัน ขอบคุณที่ฉันเชื่อมต่อกับจักรวาล ขอบคุณพรจากจักรวาล ชีวิตของฉันมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันภูมิใจในความสำเร็จของฉัน ฉันภูมิใจในความเก่ง ฉันภูมิใจในศักยภาพของตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักในความเป็นตัวตนของฉัน ฉันรักในทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวฉัน ฉันรักความสามารถของฉัน ความสำเร็จของฉันคือของขวัญอันล้ำค่า หน้าที่การงานของฉันประสบความสำเร็จราบรื่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉัน ขอบคุณจักรวาลที่ดึงดูดความสำเร็จมาให้ฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพลังแห่งความรักที่ฉันได้รับตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณตัวฉันเองที่เห็นคุณค่าในตัวเอง รักตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่รักและให้เกียรติฉันเสมอ ขอบคุณที่ฉันเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกคนที่มอบสิ่งดีๆให้กับฉันเสมอ ขอบคุณที่ตัวฉันเองดึงดูดแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต ขอบคุณสภาพแวดล้อมรอบตัวที่เกื้อกูลให้ชีวิตของฉันมีแต่ความสุข ขอบคุณที่ฉันลงมือทำทันที ขอบคุณความรู้สึกที่เติมเต็มในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่ฉันเป็นคนสงบปล่อยวางในทุกเรื่องที่ทำให้ฉันไม่มีความสุข ขอบคุณชีวิตของฉันที่ผ่านมา มันคือการเรียนรู้ มันคือประสบการณ์ ชีวิตที่เหลือคือโอกาสในการดำเนินชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณที่ฉันได้เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยโอกาสที่ดี ขอบคุณรอยยิ้มของฉันที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังของชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณกำลังใจจากกัลยาณมิตรทุกคน ขอบคุณกำลังใจจากตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันมีความมุ่งมั่น ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณ ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณ ขอบคุณความโชคดีในการใช้ชีวิตของฉัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางเวลา ฉันมีอิสรภาพในทุกด้านของชีวิต ฉันโชคดี มีคนรักและเมตตา ชีวิตของฉันโชคดีและมีความสุขมาก ชีวิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ชีวิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ชีวิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ชีวิตของฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ และชีวิตของฉันสมปรารถนาแล้วทุกด้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพรจากจักรวาล ขอบคุณจักรวาลที่ดึงดูดความสำเร็จมาให้ฉัน ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความสุขในทุกวัน ขอบคุณจักรวาลที่รักฉัน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันทุกด้าน ขอบคุณ ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันภูมิใจในความสำเร็จของฉัน ฉันภูมิใจในศักยภาพและความสามารถของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองที่สุด ฉันรักในความเป็นตัวตนของฉัน ฉันรักในทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบขึ้นมาเป็นฉัน ความสำเร็จของฉันคือของขวัญอันล้ำค่า หน้าที่การงานของฉันประสบความสำเร็จราบรื่น คือของขวัญที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ขอบคุณ ขอบคุณพลังแห่งความรักที่ฉันได้รับตลอดมาและตลอดไป ขอบคุณตัวฉันเองที่เห็นคุณค่าของตัวเอง รักตัวเอง ขอบคุณทุกคนที่รักและให้เกียรติฉันเสมอ ขอบคุณทุกคนที่วางใจและศรัทธาในตัวฉัน ขอบคุณที่เปิดรับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอบคุณทุกคนที่มอบสิ่งดีๆให้กับฉันเสมอมา ขอบคุณที่ตัวฉันเองดึงดูดแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิต ขอบคุณสภาพแวดล้อมรอบตัวฉันที่เกื้อกูลให้ชีวิตของฉันมีแต่ความสุข ขอบคุณกำลังใจจากกัลยาณมิตรทุกคน ขอบคุณกำลังใจจากตัวฉันเอง ขอบคุณที่ฉันมีความมุ่งมั่น ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันโชคดีในการใช้ชีวิต ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีอิสรภาพทางเวลา ฉันโชคดี มีแต่คนรักและเมตตา ชีวิตของฉันโชคดี มีความสุขมาก ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดความสำเร็จ ชีวิตของฉันสมปรารถนาแล้วทุกด้าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ